และนี่คือ SSD 2 TB ราคา 555 บาท จะใช้ได้จริงหรืออีหยังวะ ไปชมกันครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์หาทำกับ SSD ตัวนี้ครับ ความจุเขาระบุไว้2 TB ราคาผมสั่งมาจากเว็บส้มอยู่ที่ 555 บาทนะหลายคนจะคิดว่า เฮ้ย SSD 2 TB ราคา 555 บาทจริงเดียเพราะปัจจุบันนะครับ SSD ตัวปกติแล้วกันราคาถูกๆเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง 3,000 ขึ้นไปนะครับ หรือ1 TB ก็อยู่ประมาณพันกว่าๆ 2,000 ต้นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่นี่คือ2 TB และก็ชื่อฟอนต์ต่างๆนะครับ มันดูเมืองแหม่งเนอะ V Nano 980 Evo เนี่ยมันเหมือนตัวแบรนด์ SS มากเลยนะครับ เรื่องของ detail หน้าตาต่างๆนะครับ แต่ว่าตัว SSD เนี่ยระบุแล้วนะครับว่าเป็น SATA M.2 2280 แต่ตามสเปคเนี่ยเขา confirm ว่าสามารถใช้กับเมนบอร์ดรุ่นใหม่ที่เป็น PCI Express Gen 3 Gen 4 ได้ด้วยนะครับ ส่วนหน้าตา SSD ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้างหลังก็โล่งๆเลย เดี๋ยวไปลองชมกันครับว่าตัว2 TB ราคานี้เนี่ย 555 บาทจะใช้งานได้จริงไหม แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อย่าคาดหวังเยอะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มาดูได้ว่า SSD 2 TB ตัวนี้มันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ ตัวแรกเป็นตัว Crystal Disk Info นะครับ มันก็โชว์เลยว่า SSD 2 TB นะครับ2 TB จริงๆนะ แต่ว่าไม่มีชื่อแบรนด์ใดๆนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัวเรื่องของ ตัวเขาเรื่องของการใช้งานนะครับ มาตรฐานจะเป็น SATA 600 นะครับ แม้จะสามารถใส่บนช่อง PCI Express ได้ แต่ว่าเอาจริงๆตัว SSD เป็นมาตรฐาน SATA นะครับ นอกนั้นก็ตามมาตรฐานปกตินะครับ ไม่มีอะไร อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูกับตัว SSD ของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น SSD ของตัวเครื่องครับ เป็น Apacer นะครับ1 TB อันนี้ก็นับเขาปกติ แล้วก็ตัวนี้จะเห็นว่ารองรับตัว PCI Express 3.0 นะครับ จะแตกต่างจากตัวเมื่อสักครู่ที่จะรองรับแค่ตัว SATA 600 เท่านั้น เพราะฉะนั้นความเร็วการอ่านเขียนไม่ต้องคิดเยอะครับ เดี๋ยวผมเทให้ดูอันนี้คือเปิดไว้สดๆเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความจุนะครับ ตามสเปคคือ2 TB นะครับ แต่ตามสเปคที่ตัว Windows สามารถ detect ได้นะครับ ใช้งานจริงจะอยู่ที่ 1.86 TB นะครับ แล้วก็ผมมีใช้ความจุเข้าไปบางส่วนแล้วนะครับ เพื่อทดสอบด้วย เดี๋ยวรอดูว่าผลทดสอบความเร็วการอ่านเขียนจะได้ประมาณไหนครับ แต่จริงๆดูคร่าวๆก็น่าจะพอเดาออกแล้ว ถัดมากับความเร็วการอ่านเขียนจากโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ ความเร็วการอ่านก็ตามสเปคเลยครับ อ่านได้อยู่สูงสุด 365 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 486 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ อันนี้ตามความเร็วมาตรฐาน ซึ่งปกติถ้าเป็น SSD ที่เป็นตัว มาตรฐาน SATA 600 หรือ SATA 3 เนี่ยความเร็วการอ่านก็จะอยู่ประมาณสูงสุดประมาณ 550 หรือประมาณเฉลี่ยประมาณ 500 อันนี้การอ่านเนี่ยถือว่าช้ากว่าอยู่พอสมควรนะส่วนการเขียนสำหรับผมคิดว่าไม่ต่างเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการเขียนปกติก็ประมาณ 500 ถึง 550 เมกะไบต์ต่อวินาทีอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ทำได้อยู่ที่ 486 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับแต่ของจริงมันเป็นหลังจากนี้ครับปกติ SSD พวกนี้เนี่ยมันจะใช้การเอา SSD ความจุต่ำๆมาเขียนเฟิร์มแวร์นะครับ เพื่อให้มันสามารถอ่านแล้วเจอว่าเป็นความจุระดับ1 เทราไบต์หรือ2 เทราไบต์ซึ่งเมื่อเราใช้งานจริงนะครับมันจะเห็นความต่างเลยเดี๋ยวผมจะลองก๊อปไฟล์ Windows นะครับและ ไปใส่ที่ SSD ตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะใช้เวลานานขนาดไหนและ ได้ถึง2 เทราไบต์ไหมเอาจริงๆผมว่าเอาแค่1 เทราไบต์ไม่ถึงผมว่าไม่ถึงเดี๋ยวลองดูนะครับ ความเร็วการเขียนเฉลี่ยอยู่ประมาณ100นิดๆนะครับมีบวกลบแต่ว่าเป็น SSD ที่สำหรับผมคิดว่าค่อนข้างแกว่งมากเลยทีเดียวปกติถ้าเป็น SSD ทั่วๆไปความเร็วการอ่านเขียนมันค่อนข้างนิ่งระดับ100 120อะไรประมาณนี้แต่เนี่ยคือ เริ่มตั้งแต่ระดับไม่ถึงเมกะไบต์นะครับจนไปทั้งสูงสุดที่ประมาณ150 160เมกะไบต์นะครับอันเนี้ย170 180ด้วยนะครับอันนี้แต่แกว่งมากเลยนะครับ อ้าว ตัดเฉย เมื่อกี้นะครับก๊อปไฟล์ความจุนะครับผมดูความจุที่มันก๊อปมานะครับ ทั้งหมดอยู่ที่70 กิกนะครับแล้วตัว Windows ก็ตัดเลยนะครับไม่สามารถก๊อปไฟล์ใดๆเพิ่มเติมได้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะไฟล์ System ของ Windows หรือเปล่าแต่ผมลองก๊อปตัว นี่ driver ธรรมดานะครับไฟล์โปรแกรมธรรมดาเลยลองก๊อปวางดู เนี่ย อาการคือมันเห็นทุกอย่างปกติครับแต่ว่าเราไม่สามารถก๊อปไฟล์อะไรได้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นว่าคลิปตัว Error ขึ้นมานะครับหรือว่า ผมลองโฟลเดอร์อื่นๆไม่ได้เนี่ยไฟล์ zip ธรรมดาเลยนะครับลองดูซิ ไม่ได้ เนี่ยครับคือความอาการของความจุเต็มนะแต่ว่าตัว Windows เนี่ยมันขึ้น Error Code แทนที่จะเป็นตัว ปกติทั่วๆไปนะครับปกติถ้าเป็นตัว SSD ทั่วๆไปมันจะขึ้นว่าตัวโฟลเดอร์เต็มต่างๆนะครับตัว Drive เต็มแต่อันนี้ก็คือจะขึ้นเป็น Error แทนนะครับ เอาเป็นว่า SSD 2 TB ตัวนี้ก๊อปไฟล์ใช้งานได้แค่ประมาณ70 GB เท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าสรุปน่าใช้น่าลองหรือช่างแม่งเหอะ นอกจากเรื่องของความเร็วการอ่านเขียนแล้วนะครับที่มันช้ากว่าแม้กระทั่ง SSD ที่เป็น SATA อยู่นะครับตัว SSD ของมันเองนะครับแม้ตามสเปคของตัว Windows เองจะระบุว่าเป็นความจุระดับ2 TB แต่ความเป็นจริงเมื่อเราทดสอบการอ่านและเขียนจริงๆนะครับความจุของมันจริงๆจะอยู่แค่ประมาณ70 GB เท่านั้นเองนะครับและแน่นอนครับ SSD พวกนี้ไม่มีการรับประกันทำให้ ผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะครับแม้ราคามันจะถูกความจุจะเยอะแต่ความจุนั้นก็เป็นแค่ความจุหลอกๆเพราะว่าเขาใช้วิธีการเขียนเฟิร์มแวร์ทับเข้าไปนะครับเพื่อหลอกตัว Windows และตัว SSD ให้คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความจุตามสเปคที่เขาขายจริงนะครับซึ่งในเว็บส้มที่ผมไปสั่งซื้อมาก็มีคอมเมนต์จำนวนมหาศาลเลยนะครับขายได้เป็นร้อยและมีคอมเมนต์จำนวนมากนะครับที่บอกว่ามันเก๊นะครับแต่ก็ยังมีคนซื้อมาลองเช่นผมเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น SSD 2 TB ราคา 555 บาทอย่าซื้อครับผมแนะนำไปซื้อพวกความจุ512หรือ1 TB ที่เป็น SATA ยังคุ้มค่ากว่าและที่สำคัญได้การรับประกันด้วยนะครับตัวนี้เขาไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นใครจะลองก็ลองไปหาได้ในเว็บส้มนะครับหรือเว็บอื่นๆผมว่าน่าจะมีแต่ถ้าซื้อมาแล้ว SSD พังข้อมูลหายไม่รับประกันนะจ๊ะ แล้วเพื่อนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ SSD ตัวนี้คิดว่ามันอีหยังวะมากน้อยขนาดไหนหรือเพื่อนๆมีเทคนิคแนะนำการเลือกซื้อ SSD อย่างไรให้ได้ SSD แท้ถูกชัวร์แนะนำกันไว้หน่อยครับสุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ